เอาละครับพี่น้อง หลังจากที่จีนเมินไม่จ่ายส่วยแถมยังแฉเรื่อง backdoor จนทรัมป์หน้าแหกไปในตอนที่แล้ว นึกว่าทรัมป์จะยอมถอยหรอครับ ไม่มีทาง ล่าสุดทรัมป์เดือดจัดประกาศกร้าว เตรียมเอาคืนจีนแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ด้วยการขู่จะขึ้นภาษีชิปที่นำเข้าอเมริกาทุกชนิด แบบมโหฬารถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่สงครามการค้าแล้วครับ แต่มันคือการประกาศสงครามเต็มรูปแบบ เดี๋ยวคลิปนี้แอดคิมจะมาเจาะลึกให้ฟังครับว่า ทรัมป์แค่ขู่ไปวันๆ หรือเขามีไพ่ตายอะไรซ่อนอยู่กันแน่
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kim Property Live ที่จะมาพูดถึงความรู้ทางการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น อยู่กับผมแอดคิมครับ วันนี้เรามาตามต่อเรื่องที่เดือดที่สุดในเวทีโลกกันครับ หลังจากที่จีนสวนกลับสหรัฐไปอย่างเจ็บแสบในสงครามชิป ตอนนี้ถึงตาที่ทรัมป์จะเอาคืนบ้าง และดูเหมือนว่าเขาจะเล่นแรงกว่าเดิมหลายเท่าเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพตรงกันนะครับ ต้องย้อนไปตอนที่แล้วนิดนึง ที่สหรัฐพยายามจะเก็บส่วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก NVIDIA กับ เอ เอ็ม ดี แต่จีนไม่เล่นด้วย แถมยังบอกว่าชิป เอช ยี่สิบ ของ NVIDIA ไม่ปลอดภัย มี backdoor พร้อมกับออกคำสั่งเงียบ ๆ ให้บริษัทในประเทศเลิกใช้ ซึ่งการกระทำของจีนครั้งนั้นมันเหมือนการตบหน้าทรัมป์ฉาดใหญ่กลางสี่แยกเลยครับ และที่มันน่าเจ็บใจกว่านั้นสำหรับฝั่งอเมริกาก็คือ ก่อนหน้านี้เนี่ย จีนเพิ่งจะออกมาพูดดีๆเลยนะ ว่ามีอะไรก็มาคุยกันดีๆ อย่าใช้วิธีข่มขู่ขึ้นภาษีแข่งกัน แต่ดูเหมือนว่าคำพูดเหล่านั้นจะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาของทรัมป์ไปหมดสิ้นครับ เพราะแทนที่จะเย็นลง ทรัมป์กลับระเบิดอารมณ์ออกมาดังกว่าเดิม ด้วยการประกาศว่าถ้าอย่างนั้นก็เจอดี พร้อมกับแผนขึ้นภาษีชิปและเซมิคอนดักเตอร์ทุกชนิด ที่ไม่ได้ผลิตในอเมริกาแบบถล่มทลายถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นการปรับขึ้นจากแผนเดิมที่เคยขู่ไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ซะอีก นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า ในเมื่อพูดดีๆ ไม่รู้เรื่อง ก็ไม่ต้องพูดกันอีกต่อไป คำถามสำคัญคือ ทรัมป์เอาความมั่นใจมาจากไหน การขึ้นภาษี สามร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มันไม่ต่างอะไรกับการยิงนิวเคลียร์ทางเศรษฐกิจเลยนะ มันจะทำลายล้างทุกอย่างไม่ใช่เหรอ หรือว่านี่เป็นแค่การขู่แบบคนใจดีสู้เสือ พอไปดูบทวิเคราะห์ของกูรูระดับโลกแล้วจะเห็นภาพชัดขึ้นครับพี่น้อง เป้าหมายที่แท้จริงของทรัมป์ในการขู่ขึ้นภาษีมหาโหดครั้งนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ที่การทำร้ายจีนโดยตรงครับ แต่เป็นการบีบคอบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่บริษัทอเมริกันเองนะครับ ทรัมป์พูดชัดเจนครับ ตอนแรกเขาประกาศเรื่องนี้ในห้องทำงานรูปไข่ โดยมีทิมคุก ซี อี โอ ของ Apple นั่งอยู่ข้างๆเลยนะ เขาบอกว่าเราจะขึ้นภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับชิปทุกตัว แต่ถ้าคุณสร้างโรงงานในอเมริกา คุณจะไม่ต้องจ่ายภาษีแม้แต่แดงเดียว เห็นภาพไหมครับ นี่มันไม่ใช่แค่ปรับเงินนะครับ แต่มันคือการเอาปืนจ่อหัวบริษัทอย่าง Apple Nvidia Intel หรือแม้แต่บริษัทต่างชาติอย่าง ที เอส เอ็ม ซี ของไต้หวัน และ Samsung ของเกาหลีใต้แล้วบอกว่า พวกแกมีสองทางเลือก หนึ่ง คือยอมจ่ายภาษี สามร้อยเปอร์เซ็นต์จนเจ๊งกันไปข้างหนึ่ง หรือ สอง คือยอมย้ายฐานการผลิตทั้งหมดมาสร้างโรงงานสร้างงานให้คนอเมริกันซะ นี่คือไพ่ตายของทรัมป์ครับ เขาไม่ได้ใช้ภาษีเพื่อหารายได้ แต่ใช้ภาษีเป็นอาวุธในการบังคับให้เกิดการ reshoring หรือการย้ายฐานการผลิตกลับสู่แผ่นดินแม่
แล้วกูรูเขามองเกมนี้ยังไง คนที่วิเคราะห์เรื่องนี้ได้เฉียบขาดมากคือพอล ทริโอโล กูรูด้านนโยบายเทคโนโลยีจีนจาก Albright Stonebridge Group เขาเตือนมาตลอดครับว่านโยบายแข็งกร้าวของสหรัฐแบบนี้มักจะมีผลที่ไม่ได้ตั้งใจตามมาเสมอ พูดง่ายๆคือ ทรัมป์อาจจะคิดว่านี่คือการเดินหมากที่ฉลาดสุดๆ ที่จะทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันอาจจะเป็นการเร่งปฏิกิริยาให้จีน และโลกส่วนที่เหลือ ต้องรีบหนีออกจากระบบของอเมริกาเร็วยิ่งขึ้นไปอีก เหมือนเราไปข่มขู่คู่ค้าว่า ถ้าไม่ซื้อของจากฉันในราคาที่แพงขึ้น สาม เท่า ฉันจะเผาร้านแก คู่ค้าเขาไม่ยอมมาสยบให้เราง่ายๆหรอกครับ แต่เขาจะรีบไปหาคู่ค้ารายใหม่ หรือไม่ก็พยายามผลิตของใช้เองให้ได้เร็วที่สุด และนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับจีนครับ ไพ่เด็ดของจีนคือความเจ็บปวดที่สร้างความแข็งแกร่ง แล้วจีนมีไพ่เด็ดอะไรซ่อนอยู่ล่ะ ไพ่ของจีนไม่ใช่เทคโนโลยีที่ล้ำกว่าในวันนี้ครับ แต่คือความอดทนและยุทธศาสตร์ระยะยาวที่จะพึ่งพาตัวเองให้ได้ คริส มิลเลอร์ ผู้เขียนหนังสือระดับโลกอย่าง Chip War วิเคราะห์ไว้ชัดเจนว่า การที่สหรัฐพยายามตัดจีนออกจากห่วงโซ่อุปทาน มันไม่ได้ทำให้จีนตาย แต่มันกลับกลายเป็นแรงผลักดันที่ทรงพลังที่สุด ที่บีบให้จีนต้องทุ่มเททุกสรรพกำลัง เพื่อสร้างนวัตกรรมของตัวเองขึ้นมาเพื่อความอยู่รอด ผลลัพธ์คืออะไรครับ จีนทุ่มเงินมหาศาลไปกับโครงการอย่าง Made in China สองพันยี่สิบห้า มีการอัดฉีดเงินผ่านกองทุนที่เรียกว่า Big Fund ไปแล้วหลายแสนล้านดอลลาร์ เพื่อเป้าหมายเดียวคือการสร้างชิปของตัวเองให้ได้ และมันก็เริ่มเห็นผลแล้วครับ การที่ เอส เอ็ม ไอ ซี ซึ่งเป็นบริษัทผลิตชิปเบอร์หนึ่งของจีน สามารถผลิตชิปที่ระดับ เจ็ด นาโนเมตรได้สำเร็จ ทั้งๆที่ถูกแบนจากเทคโนโลยีตะวันตก มันคือสิ่งที่ช็อกโลกและแสดงให้เห็นว่าจีนไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆ ดังนั้นการที่ทรัมป์ขู่จะขึ้นภาษี สามร้อยเปอร์เซ็นต์มันจึงไม่ได้ทำให้จีนกลัวจนตัวสั่นครับ แต่มันกลับไปเข้าทางแผนระยะยาวของจีน ที่ต้องการให้บริษัทในประเทศเลิกพึ่งพาเทคโนโลยีตะวันตก แล้วหันมาสนับสนุนของที่ตัวเองทำ ทรัมป์กำลังมอบเหตุผลที่ดีที่สุดให้รัฐบาลจีนใช้ในการบอกบริษัทอย่างอาลีบาบาหรือเทนเซ็นว่า เห็นไหม บอกแล้วว่าอย่าไปพึ่งของอเมริกามันไว้ใจไม่ได้ หันมาใช้ชิปหัวเว่ยของเราดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นครับว่าทรัมป์ไม่ได้แค่ใจดีสู้เสือ แต่เขามีไพ่เด็ดอยู่ในมือจริง ๆ นั่นคืออำนาจในการใช้กำแพงภาษี เพื่อบีบให้โลกต้องเลือกระหว่างการยอมจ่ายกับการย้ายฐานการผลิตมาที่อเมริกา แต่ในขณะเดียวกันไพ่ใบนี้ก็เป็นเหมือนดาบสองคมครับ เพราะยิ่งสหรัฐใช้อำนาจของตัวเองเป็นอาวุธมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งผลักให้ประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะจีน ต้องเร่งสร้างระบบนิเวศของตัวเอง เพื่อลดการพึ่งพาสหรัฐมากขึ้นเท่านั้น สงครามครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การต่อสู้ว่าใครจะผลิตชิปได้ดีกว่ากัน แต่มันคือการต่อสู้ทางอุดมการณ์ที่จะตัดสินว่าโลกในอนาคตจะยังคงอยู่ภายใต้ระบบขั้วอำนาจเดียวที่นำโดยอเมริกา หรือจะกลายเป็นโลกหลายขั้วอำนาจหรือ multipolar world ที่แต่ละขั้วมีเทคโนโลยีและระบบเศรษฐกิจของตัวเอง สำหรับนักลงทุนอย่างเรา นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าความผันผวนครั้งใหญ่กำลังจะมาครับ การกระทำของทรัมป์จะสร้างความไม่แน่นอนให้กับตลาดหุ้นทั่วโลกโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี และมันจะยิ่งเร่งกระแส de-dollarization ให้เร็วขึ้นไปอีก เพราะเมื่อไม่มีใครไว้ใจอเมริกา ทุกคนก็จะเริ่มมองหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนอกระบบดอลลาร์ ซึ่งนั่นก็คือทองคำนั่นเองครับ เอาละครับมาสรุปกันสั้นๆอีกครั้งนะครับ หลังจากที่จีนปฏิเสธการจ่ายส่วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทรัมป์ก็เดือดจัดแล้วเอาคืนด้วยการขู่จะขึ้นภาษีชิปที่ไม่ได้ผลิตในอเมริกาเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์หมากตานี้ของทรัมป์ไม่ได้มีเป้าหมายแค่การลงโทษจีน แต่เป็นการใช้ภาษีเป็นอาวุธเพื่อบีบให้บริษัทเทคโนโลยีทั่วโลกต้องย้ายฐานการผลิตกลับมาที่สหรัฐ อย่างไรก็ตาม กูรูอย่างพอลทริโอโลมองว่านี่คือเกมที่เสี่ยงมาก เพราะมันอาจมีผลที่ไม่ได้ตั้งใจ คือการเร่งให้จีนต้องพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองเพื่อพึ่งพาตนเองให้ได้เร็วขึ้น ซึ่งจีนก็มีไพ่เด็ดคือยุทธศาสตร์ระยะยาว และความอดทนในการสร้างระบบนิเวศของตัวเองให้สำเร็จ ภาพใหญ่ทั้งหมดนี้กำลังนำโลกไปสู่ความแตกแยกทางเทคโนโลยี และเร่งให้วันสิ้นสุดของเงินดอลลาร์มาถึงเร็วขึ้นอีก ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลสำคัญในโลกอนาคต กดสมัครห้องเรียนวงในที่จะมีข้อมูลจาก research หลักแสนมาเล่าให้ฟัง ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ LINE at Kim Property Live พบกับสัมมนา Hotel บี ทู by บี ทู โดยคุณพิชัยจาวันลาวันที่ สามสิบ สิงหาคม ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากกันไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่า ก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.